โอเค ได้ค่ะ
เพิ่มกันเดียว เดือน 9หลังเดือนเราเลย คือที่มาถามเดือน 9ก็ หวังว่ายังอีก1 เดือนก็ ตายายก็มาแล้ว พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องสมองทั้งหลายได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสกาเลหิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้วอิเมหิสกาเลหิตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสกาเลหิตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะ อิสระเดนะสนะ ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ
มายัง ภันเต
วิสุงวิสุงรักขณตายะอิสระเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะ อิสระลีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามัจจปมาสัทธานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะนิพุติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ พระมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัตตัญชลีอันติวรังอายาจตาสันติตัสสตาปรชกจาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุขังยาวะชรา สีลันติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาอนุโมทนาในบุญกุศล ซึ่งญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกันบำเพ็ญในโอกาสวันพระวันนี้ สำหรับ พระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพจะได้แสดงในวันนี้ ก็เป็น วิธีการสร้างบุญวิธีการทำบุญให้เกิดแก่ตนอีกวิธีหนึ่ง ที่ท่านญาติโยมนิยมทำกัน นอกจากการให้ทานนั้น ก็คือการรักษาศีลท่านญาติโยมทั้งหลาย การรักษาศีล เป็นการสร้างบุญให้กับตนเอง ในระดับกลางซึ่งผู้ที่ปฏิบัติตัวปฏิบัติตน รู้จักรักษาศีล ก็จะทำให้ผู้นั้นมีชีวิต อยู่อย่างมีความสุขตลอดไป ดังสมสุภาษิตที่ว่า สุขขังยาวะชราสีลังศีลย่อมนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา และนอกจากสุขในตอนนี้แล้วก็ยังส่งผลเป็นบุญกุศลติดตัวเราไป ในภายภาคหน้าด้วย ท่านญาติโยมทั้งหลาย ศีล คือสิ่งหรือกติกา ที่เราจะต้องรักษาตามเพศและฐานะ นั่นแสดงว่าศีลมีหลายระดับ เช่น ศีล227สำหรับพระภิกษุศีล10ของสามเณรศีล8สำหรับแม่ชีอาจจะรวมถึงท่านทั้งหลายบ้างเป็นบางครั้งบางคราวตามโอกาส แต่ศีลที่บุคคลทั่วไปนิยมรักษาก็คือศีลห้า และการรักษาศีลนั้นต้องทำอย่างไรแล้วเพื่ออะไร และจะได้รับอานิสงส์มากน้อยเพียงใดท่านทั้งหลาย การรักษาศีลนั้น ก็เพื่อ ระงับโทษที่จะเกิดขึ้นกับกายและวาจาของเรา เป็นการป้องกันไม่ให้กิเลสของเราเกิดขึ้นกับเรา ส่วนวิธีนั้นหลายๆคนหลายๆท่าน ยังคิดว่าทำได้แต่ที่วัดต่อหน้าพระเท่านั้น จริงๆแล้วท่านทั้งหลายอยู่ที่ไหนกับใคร เราก็รักษาศีล ไม่จำเป็นต้องรับจากพระตลอดไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่าการรักษาศีลนั้น ทำได้ตลอดเวลา เพียงแค่เรามีความตั้งใจ อย่างเช่นว่า เราตั้งใจไม่กินเหล้าเราตั้งใจไม่พูดเท็จ พูดหยาบเราตั้งใจไม่ขโมย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแค่นี้ก็เป็นการรักษาศีลแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาวัดก่อนจึงจะรักษาศีลได้ ส่วนเรื่องของอานิสงส์นั้นก็มีมาก ขึ้นอยู่กับความ ประณีตของศีล ที่เรารักษา ในส่วนของศีลห้านั้น ก็เช่น ผู้ที่รักษาศีลข้อที่หนึ่ง ด้วยศีลของบุญนี้เมื่อได้เกิดเป็น มนุษย์ ก็จะทำให้ ผู้นั้นมีพลานามัยแข็งแรงอายุยืนปราศจากโรคผู้ที่รักษาศีลข้อที่สองเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อีกครั้งก็จะทำให้เกิดเป็นตระกูลที่ร่ำรวย ทำการค้า ขึ้น ผู้ที่รักษาศีลข้อที่สามด้วยเศษบุญนี้ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะทำให้ผู้นั้น ประสบโชคดีในความรักมีบุตรธิดา ก็ว่างนอนสอนง่าย ผู้ที่รักษาศีลข้อที่สี่ ด้วยศีลบุญนี้เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็จะทำให้เป็นคนที่พูดจาไพเราะน่าฟัง และสุดท้าย ข้อที่ห้าด้วยศีลบุญนี้ เมื่อได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็จะทำให้ผู้นั้นมีปัญญามีความคิด ไม่หลงไม่ลืมท่านญาติโยมทั้งหลาย จะได้เห็นแล้วว่าแค่ศีลห้านั้นก็ทำให้เราเป็นบุคคลที่เพียบพร้อมในทุกด้าน หากจะสรุปอานิสงส์ให้ฟังง่ายๆก็คือศีลทรงทำให้เราสูงศีลปรุงทำให้เราสวย ศีลนำทำให้เรารวย ศีลช่วยทำให้เรารอด ดังนั้นท่านญาติโยมทั้งหลาย เมื่อเรารักษาศีลแล้ว มันก็จะทำให้เรามีแต่ความสุขไม่มีทุกข์ และหากเรารักษาศีลแล้ว และยังให้ทานด้วย อานิสงส์ก็ยิ่งเพิ่มพูนมาก ตัวเรา จะมีความสุขในชาตินี้ และเมื่อเราสิ้นสุดจากโลกนี้ไปแล้ว อานิสงส์ของเราที่เราปฏิบัตินี้ ก็จะน้อมนำ ให้เราได้ไปอยู่ในที่สุขสบาย หรือน้อมนำ เราไปให้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ก็ขอให้ท่านญาติโยมทั้งหลายซึ่งยังมีโอกาส ในวันนี้ก็ได้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำบุญเยอะๆครับ ด้วยการให้ทานรักษาศีลนี้เป็นนิจ เพื่อชีวิตของเราจะได้มีความสุขตลอดไป อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดนี้ก็ขอให้ความสุขความสวัสดีจงบังเกิดแก่ญาติโยมทุกท่านทุกๆคน และประธานพระธรรมเทศนา ก็ขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้